สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันยี่สิบหก เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับโดยเราเริ่มที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบสาม เอเวอร์ตันเปิดบ้านเสมอกับลีดส์ยูไนเต็ดไป หนึ่งต่อหนึ่ง ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้เอเวอร์ตันอยู่ที่ สิบมีอยู่สามสิบสาม คะแนน ส่วนลีดส์ยูไนเต็ดอยู่ที่ สิบหก ก็มีอยู่ ยี่สิบหก คะแนน ผลฟุตบอลลาลีกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบเอ็ด คิโรนาเสมอกับเกตาเฟ่ไป หนึ่งต่อหนึ่ง ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้คิโรนาอยู่ที่ สิบมีอยู่ ยี่สิบห้า คะแนน ส่วนเกตาเฟ่อยู่ที่ สิบเจ็ด ก็มีอยู่ ยี่สิบสอง คะแนน ผลฟุตบอลกาโชเซเรียอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบสอง เวโรนาแพ้กับอูดิเนเซ่ไป หนึ่งต่อสาม ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้อูดิเนเซ่อยู่ที่ สิบมีอยู่ ยี่สิบเก้า คะแนน ส่วนเวโรนาอยู่ที่ สิบเก้า ก็มีอยู่ สิบสี่ คะแนน ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ สิบเก้า เอฟ ซี ปอร์โตเอาชนะกิลเวนเซนเต้ไป สามต่อศูนย์ ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ เอฟ ซี ปอร์โตอยู่ที่ หนึ่ง มีอยู่ ห้าสิบห้า คะแนน ส่วนกิลเวนเซนเต้อยู่ที่ ห้า ก็มีอยู่ สามสิบเอ็ด คะแนน ผลฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ สิบเก้า อียูสปอร์เสมอกับเบซิกตักไป สองต่อสอง ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้เบซิกตักอยู่ที่ ห้า มีอยู่ สามสิบสาม คะแนน ส่วน อียูสปอร์อยู่ที่ สิบหก ก็มีอยู่ สิบห้า คะแนน ผลฟุตบอลลีกาสองของสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบสาม เซลตา เอฟ ซี เอาชนะเลโอเนซ่าไป สามต่อหนึ่ง ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้เซลตา เอฟ ซี อยู่ที่ สิบ มีอยู่ สามสิบห้า คะแนน ส่วนเลโอเนซ่าอยู่ที่ สิบแปด ก็มีอยู่ ยี่สิบห้า คะแนน ผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบเก้า นอริชซิตี้เอาชนะโคเวนทรีไป สองต่อหนึ่ง ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้โคเวนทรีอยู่ที่ หนึ่ง มีอยู่ ห้าสิบแปด คะแนน ส่วนนอริชอยู่ที่ สิบแปด ก็มีอยู่ สามสิบสาม คะแนน และผลฟุตบอลซาอุดิโปรเฟชชั่นแนลลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ สิบแปด อัลฮาเซมเอาชนะดักมา เอฟ ซี ไป สองต่อหนึ่ง อัลนาเซอร์เอาชนะอัลทาวอน หนึ่งต่อศูนย์ และอัลอิติฮัดก็เอาชนะอัลอักดุกไป สองต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ หนึ่ง เป็นอัลฮิลาลมีอยู่ สี่สิบห้า คะแนน ที่ สอง เป็นอัลนาเซอร์มีอยู่ สี่สิบ คะแนน ที่ สาม เป็นอัลอาลีมีอยู่ สี่สิบ คะแนน และที่ สี่ เป็นอัลคาดิซิยาก็มีอยู่ สามสิบเก้า คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบหก เป็นอัลริยาดมีอยู่ สิบเอ็ด คะแนน ที่ สิบเจ็ด เป็นอัลอักดุกมีอยู่ เก้า คะแนน และที่ สิบแปด เป็นอัลนัดมาก็มีอยู่ สี่ คะแนนนะครับ และนี่คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ